เชลซีกำลังประเมินโอกาสในการคว้าตัวฌูลส์ กุนเด้มาเสริมแนวรับ หลังจากที่บาร์เซโลนามีแนวโน้มที่จะปล่อยตัวนักเตะออกไป หลังจากที่บาร์เซโลนาโดนลาลีกาสั่งให้ลดเพดานค่าเหนื่อยนักเตะลง จากเดิมเหลือ 175 ล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงต้นฤดูกาลหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องปัญหาทางการเงิน ทำให้เจ้าบุญทุ่มจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปบางส่วนเพื่อตัดปัญหาตรงจุดนี้ โดยมีชื่อของราฟินญา เฟรงกี้เดยอง และอันเดรียสคริสเตนเซนอยู่ในข่าย ล่าสุดมุดโดเดโปติโวสื่อในประเทศสเปนรายงานว่า เชลซีก็จับตามองสถานการณ์ของบาซ่าและจ้องที่จะดึงฌูลส์ กุนเด้ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีม กุนเด้เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟและแบ็คขวา ทำให้เชลซีต้องการได้ตัวมาตั้งแต่สมัยเจ้าตัวอยู่กับเซบีย่าแต่นักเตะเลือกย้ายไปบาร์เซโลนาแทน โดยล่าสุดสิงโตน้ำเงินครามเองก็ได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มกุนเด้ โดยมีอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลที่สนใจด้วยเช่นกัน แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ